เป็นจังไหนพี่น้องคุณยาคุณยายเมืองยโสเอ่อเมืองสกลนคร
สกลนคร
แต่วันนี้นอนหน่อย
แต่ละพ่นฝ้าวฟังแต่ไปส่งเมียไหล
<laughs> มาส่งเมียพอได้พากันนอนเลยจนว่าเขาเลินเมดเรา
เนี่ย เอาไปส่งเมียคือเขาเหลินเจ้าล่มตี
<laughs> ลม คุบหนูไงวะ มีลูกชายมาฝากเด้อคือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องพระโอรสหน่อยกาฟิวหมอลำใจเกินร้อยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเสียงอาศิพจน์ท่านในคักนาตาอาศิพจน์ท่านในรอเพราะว่าขี่ไข้ข้อบทท่านในหล่อนพี่น้องก็คอยกันปั่นคอยกันคัดสีสวีวันเอาเนาะให้ได้มีศิลปินผู้สืบสานหมอลำใจเกินร้อยในรุ่นต่อไปซ้ำบักโลเล็กเกิดเด้อพี่น้อง เออ เลี้ยงบักกาฟิวไปสะกอนซ้ำบักโลเล็กเกิดเนาะบอยศิริชัยก็เป็นหมอลำตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสองปีบุญละพี่น้องตั้งแต่หำบทท่านในหมอยบุญละ
จนว่าเดี๋ยวนี้หงอยหงอยงอกเบิด
เออ จนมาได้ลูกได้เมียแล้วพี่น้องก็มาเบิ่งมาแย่งมากำลังใจที่เก่าโดยเฉพาะแนมลงไปทั้งลุมเห็นเอื่อยอยู่ทางอำเภอคำตะกามาให้กำลังใจเสร้านเอิ้นว่าหยังเนี่ยเอิ้นเอิ้นยาคือสิเอิ้นป้าเนาะบัดนี้เนาะ
เออเจ๊ตัวน่ะ
เออเอิ้นเก้
เออ
ผู้สาวทั้งนี้เงินหลายหลายเนี่ย
แม่นอยู่
บักหลากาฟิวเสือความพอโดยเฉพาะผู้สาวไว้เกษียณนี่ฮังบ่อึดเงินครับ
เงินเดือนผู้เฒ่าเนาะ
พ่อก็ได้อยู่ได้กินน้ำผู้สาวเกิดพ่อแม่นี่
คือเอาเด้อพอมึงบอก
ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิต.